นะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับอายาโตะนะครับ ที่ผมได้มาแบบงงๆนะครับ ผมก็พยายาม หาทีมให้เขาเล่นอยู่นะครับ ตอนนี้ด้วยตัวละครที่ผมมีอย่างจำกัดนะ เพราะว่าผมมีตัวละครน้อยมากนะ นี่ นะ ก็พยายามหาทีมให้เขาเล่นอยู่นะ ก็จะมีทีม Hyper Bloom ที่ผม คิดว่าโอเคสุดแล้วทีมนี้นะครับ Hyper Bloom นะ แล้วก็อีกทีมหนึ่งก็จะเป็นเซียงหลิง เบนเน็ตนะครับ แล้วจะมีทีม ฟูริน่านะครับ ทีมฟูริน่าอายาโตะนะครับ แล้วก็เป็นทีมอายากะ นะ ที่เป็นทีมน้ำแข็งนะครับ อันนี้เดี๋ยว มาดูทีม Hyper Bloom กันก่อนเลยนะ ที่ผมคิดไว้มีประมาณนี้นะ เผื่อใครแบบ อยากจะกดมาเล่นนะครับ ก็คือไม่ได้แย่เลยนะครับ อายาโตะนะ ปั้นง่ายนะครับ เติบโตเป็นความแรงคินะครับ เนี่ย ก็ คือ
There is no escape!
ได้เลยนะครับ
I see everything.
Kamisato Art. Suiyu.
อันนี้ Hyper Bloom นะครับ ก็ จบไหมจบไหมจบเลยนะครับ แป๊บเดียวนะครับ Hyper Bloom นี่ combo เดียวจบนะครับ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนทีมก่อนนะครับ เห็นไหมรวดเร็วมาก ทีม Hyper Bloom นะ ต่อไปนะครับ ทีม ที่2ที่ผมจะเอามาเล่นนะ เดี๋ยวผม ดูทีมก่อนนะจัดทีม แต่ผมจะใส่ปู่ไว้ทุกทีมเลยนะครับเหมือนอันนี้เดี๋ยวทีมที่2เนี่ยเป็นเซียงหลิงแล้วกัน เซียงหลิง
Just sharpen my spear.
เซียงหลิงอายาโตะเบนเน็ต ทีม นี้
You want me on your team?
ทีมน้ำไฟ โอเค ไม่มีด้วย skill ulti ไม่มีเดี๋ยวไปฟาร์มก่อน แป๊บหนึ่งนะ มอนใกล้ๆตรงนี้ผมตีไปละ เดี๋ยวผมมา ฟาร์มอันนี้ก่อน โอเค มาฟาร์ม skill ulti <laughs> เฮ้ย
Guoba, get them!
โอเค ได้แล้วได้แล้ว
Cascade.
Nice and spicy.
โอเค ได้แล้วเฮ้ย เดี๋ยว ไม่ได้สิอายาโตะก็ต้องใช้ เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค ได้อยู่นะ ไวอยู่นะ โอเค อันนี้น่าจะเต็ม เอ้า ยังอีกเหรอ โอเค มา ผมได้แล้ว อันนี้ทีม เซียงหลิง เบนเน็ต นะ แต่ถ้าถามผมชอบทีม Hyper Bloom มากกว่านะว่ามัน ได้ Hyper Bloom damage ไม้อ่ะมันเม็ดละ 35,000 เลยนะ อ่ะมา อันนี้
Solidify!
Everybody stand back!
อันตีไป
Out of the frying pan, into the fire! Eat this!
The depths beckon.
อันนี้
Cascade.
นี่ น้ำอายาโตะก็โอเคอยู่นะ จบไหมจบเหมือนกัน นะ ก็ได้เหมือนกันแป๊บเดียวเหมือนกันนะครับอันนี้ อ่ะทีมต่อไป ทีมต่อไป ทีมต่อไปทีมอะไรนะ ทีมฟูริน่า ทีมฟูริน่า ทีมฟูริน่าก็ใส่เบนเน็ตเหมือนเดิมอ่ะเปลี่ยนอันนี้เป็น ฟูริน่า
Witness my magnificence!
แล้วก็ไอโตะเนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยน artifact ด้วยนะ artifact ผมก็เกลือนะครับกำลังฟาร์มเซต น้ำเซตอะไรอยู่นะ ผมไปใส่เป็น hunter นะครับนี้น่าจะอันนี้นะ อันนี้ แล้วก็ อันนี้หรือเปล่า น่าอยู่กับโมนา อันนี้ ประมาณนี้ นะ เมื่อค่าพลังชีวิตปัจจุบันเพิ่มขึ้นหรือลดลงอัตราคีจะเพิ่มขึ้น 12% นะ stat ประมาณนี้ประมาณนี้ เซตนี้นะ ผมต้องไปฟาร์มอีกแล้วเดี๋ยว <laughs> ไปฟาร์ม skill ulti แถวนี้มีปะโอ้มีตรงนี้ตัวหนึ่ง ไหวปะเนี่ย
Adventure time! Let's light it up!
ตีธรรมดาได้ไหม ขึ้นปะขึ้นปะ ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ฟูริน่าก็ได้
Be still.
ตี ได้ปะไม่เต็มด้วยนะ หามอนแถวนี้ก่อนตรงนี้มีตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ อุ้ย
Stabilize! Cascade!
ฟื้นฟูไม่พอนะเราอะ ฟื้นฟูไม่พอ นี่ อุ้ยปีนทำไมเนี่ย โอเคมา วิ่งกลับเข้าดันเรา นั่นทีมฟูรีน่า นี่ อ่ะ อันนี้นะ ทีมนี้ก็โอเคอยู่เหมือนกันมันก็พอได้แหละ นะ อ่ะ
Solidify!
I'm going in! Let the world come alive!
ก็
Kamisato Art. Suiyu!
ไหมจะจบ ปะคอมโบเดียว
Be still.
จบเหมือนกัน ก็ได้อยู่นะทีมนี้ อ่ะต่อไป เอาไปเล่นทีมอายากะ2พี่น้องคามิสโตะ นี่ ไหนอายากะผม
I await your instruction.
ผมจะใส่น้ำแข็งมาอีกตัวหนึ่งเอาใครดีเอาสั่นพ้องน้ำแข็ง เอาใครดีอะโรซาเลียไหม แต่ไม่มี artifact นะ เดี๋ยวหาดูก่อน โอ้ตัวน้ำแข็ง ฉี่ๆแล้วกัน ได้ปะวะ โดนตบกระเด็นอีก เลล่าน้องอยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่นี่โอเค
Can't sleep?
เอาเลล่าแล้วกันนะครับ artifact ไม่มีนะครับ
Let's go for a walk then.
อันนี้เดี๋ยวยืมของใครดียืมของ ท่านจงลี่แล้วกัน นะ ยืมแฟกท่านจงลี่ พลังชีวิตล้วนไปเลยนะ ยืมท่านจงลี่ก่อน นี่ ดาบล่ะ โอเคดาบพลังชีวิต พลังชีวิต 30,000 นะ อันนี้ทีม เอามาเล่นกับอายากะ นะเดี๋ยวผมไปฟาร์มอีกแหละ ไปฟาร์มอีกแล้วเดี๋ยวผมหาที่ที่มอนเยอะๆก่อนแป๊บหนึ่งนะ แถวไหนมีเยอะวะเนี่ย แถวนี้น่าจะ ได้อยู่ <coughs> อ่ะ มาละ ข้างล่างนี้น่าจะไหวอยู่นะ ฟาร์ม skill ulti อีกแล้ว
Take flight!
Cascade. Ta. Ta. Ch. Ch.
Ha!
อุ้ย
Huh.
เบนเน็ตเต็มแล้วเบนเน็ตเต็มแล้วเหลืออายาโตะ นะผม หลบหลีก skill เจ้าพวกนี้ เออเต็มโอเคไป อยู่ไหนเนี่ยดันเรา ดันนี้ปะ เอ๊ะหรือดันนี้ ผมจำไม่ได้แป๊บหนึ่ง ผมเข้าดันไหนวะดันนี้ดันนี้โอเคมีลืมด้วยนะ <laughs> อ่ะเล่นอายากะนะครับอันนี้เราจะใช้ อายากะเป็นหลักเลยนะ ใช้อายากะมาทำเป็น damage นะ แบบสองพี่น้องอ่ะสองพี่น้องตระกูลคามิสโตะ ทีมเนี่ย ไป เรา แบบว่า
Teamwork is dreamwork! Stars, shine for me.
Mind the deluge.
My apologies. Embrace the ice!
อุ้ยเดี๋ยว
Yeah!
คือเบนเน็ตผม
Yeah!
C6 ผมลืมไปวุ้ยแต่ว่าจบเร็วอยู่นะ ผมลืมไปว่าเบนเน็ตผม C6 แต่ว่าโอเคเลย เห็น damage ไฟที่อายากะฟันไหมอย่างแรง ก็ได้อยู่นะ ก็คือแช่แข็งมอนแล้วเอาไฟปาดอะ เดี๋ยวได้ดูเบนเน็ตผม เบนเน็ต C6 นะ ผมนึกทีมไม่ออกแล้วอายาโตะจะเอาไปเล่นทีมไหนได้อีกอ่ะอันนี้ก็เป็น ทางเลือกแล้วกันนะทุกคนผมคิดมาได้ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับเอาไปเล่นกันได้นะครับ ด้วยความที่ตัวละครผมมีจำกัดนะครับก็เลย ทำให้ผมจัดทีมได้ประมาณนี้นะ
Benny's Adventure Team, assemble!
นะครับ แต่ทีมเมื่อกี้นี้สุดจริง อายากะ damage ไฟอะ โอเคครับผมขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่มารับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ